How to trainyourdragon ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้ดูเนี่ย ไม่ใช่หนังรีเมค เป็นหนัง live action และคำว่า live action น่ะแปลว่าเป็นการทำเหมือนเดิมทุกวินาที คืออันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะ ไม่ได้กลัวส้นตีนอะไรทั้งสิ้นเลยนะ How to Train Your Dragon เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกท่านได้ดูกันนะ มันเป็นหนังรีเมคครับ คือมันรีเมคจากแอนิเมชันปี สองพันสิบไงฮะ มันรีเมคมา มันก็เลยต้องเรียกว่าเป็นหนังรีเมค และคำว่า live action เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าก๊อปมาเป๊ะๆ มันหมายความว่ามันคือหนังคนแสดง ยกตัวอย่างเช่น One Piece ฉบับ Netflix เนี่ย เราก็เรียกมันว่า Live Action ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันคือฉบับคนแสดง แม้ว่าเนื้อหาของมันอ่ะ มันจะไม่ได้ตรงอะไรเลยกับกับต้นฉบับแอนิเมชันหรือมังงะ มันจะมีบางซีนที่ตรงกัน บางช็อตที่ตรงกัน แต่ทั้งหลายทั้งแหล่หรือแม้แต่กระทั่งตัวละครลูฟี่กับตัวละครนามิเนี่ยแม่งไม่เหมือนกันในมังงะหรือแอนิเมชันด้วยซ้ำเราก็เรียกมันว่า live action เพราะฉะนั้น live action เนี่ยไม่มีทางแปลว่าเหมือนเป๊ะๆได้ แต่ live action แปลว่าคนแสดง แล้วสิ่งที่ How to Train Your Dragon ควรจะถูกเรียกมากที่สุดเลยคือ Live Action Remake คุณไป search ได้เลยครับ Live Action Remake เนี่ยเวลาเรียกไอ้ที่ดิสนีย์ทำอ่ะที่มันเอาแอนิเมชัน Snow White Little Mermaid Beauty and the Beast Aladdin เนี่ยเขาก็ใช้คำโดยทั่วไปว่า Live Action Remake